สวัสดีค่ะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าเด็กเล็ก ๆ สมัยนี้เนี่ย
อืม
ใช้นิ้วปาดแท็บเล็ตคล่องกว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ คนอีก มันก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า เอ๊ะ นี่คือพัฒนาการที่น่าทึ่ง หรือมันเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างหรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ การเลี้ยงลูกในยุคที่เทคโนโลยีมันแบบว่าเข้ามามีบทบาทมากๆเลย จะทำยังไงให้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่ดี ไม่ใช่เจ้านาย หรือมาบงการชีวิตเด็ก ๆ ของเรานะคะ คือเด็กยุคนี้เขาเรียกว่าเป็น digital native ใช่ไหมคะ เกิดมาก็เจอเลยไม่เหมือนรุ่นเราๆที่อาจจะเป็น digital immigrant ที่ต้องมาเรียนรู้ทีหลัง แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะเด็กไทยอายุ 6 ขวบถึง 14 เนี่ย ใช้เวลาหน้าจอเยอะมาก เฉลี่ยวันละ 7 ชั่วโมงเลย
โห7ชั่วโมงเยอะมากนะครับนั่น
ใช่ค่ะ เยอะกว่าที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO แนะนำทั้ง 3 เท่าเนี่ย นี่คือความจริงที่เราต้องเจอแล้วก็ต้องหาทางรับมือกันค่ะ
ใช่เลยครับ ตัวเลขนั้นมันสะท้อนความจริงที่ก็น่ากังวลอยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่อพัฒนาการเด็กๆ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมา มันก็ชี้ให้เห็นทั้งสองด้านนะครับ คือมีทั้งข้อดีข้อเสีย แน่นอน ข้อดีก็คือเทคโนโลยีมันเปิดโลกการเรียนรู้ให้กว้างขึ้น ช่วยพัฒนาทักษะดิจิทัลที่จำเป็นในอนาคต หรือแม้แต่ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ไกลๆ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่ง ผลกระทบต่อสมอง ต่อสายตา การนอนหลับ หรือแม้แต่ทักษะสังคมที่เด็กๆ ควรจะได้จากการเจอหน้ากันจริง ๆ อันนี้ก็น่าห่วงไม่แพ้กันครับ
มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยโทรอนโต ที่เขาบอกว่าเด็กที่ใช้หน้าจอเกินวันละ 2 ชั่วโมง มีแนวโน้มที่พัฒนาการด้านภาษาแล้วก็ความคิดจะช้ากว่าเด็กที่ใช้น้อยกว่าตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราต้องมาหาทางออกกัน แล้วเราจะสร้างสมดุลตรงนี้ได้ยังไงดีคะ ในเมื่อเทคโนโลยีมันอยู่รอบตัวเราขนาดนี้
เป็นคำถามที่สำคัญมาก ๆ ครับ สิ่งที่เราพอจะสกัดออกมาจากข้อมูลต่าง ๆ นะครับ ก็คือแนวทางปฏิบัติที่พ่อแม่ผู้ปกครองพอจะเอาไปปรับใช้ได้ ประเด็นแรกเลยที่สำคัญมาก ๆ คือการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเวลานะครับ แต่รวมถึงสถานที่ด้วย เช่น อาจจะมีกฎง่าย ๆ ในบ้านเลยว่า ตอนกินข้าวหรือก่อนนอนเนี่ยห้ามใช้มือถือหรือแท็บเล็ต ส่วนเรื่องเวลาก็อาจจะปรับตามวัยอย่างที่ข้อมูลแนะนำไว้ เด็กเล็ก 2-5 ขวบ ก็ไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมงต่อวัน หรือถ้าโตหน่อย 6-12 ปี ก็อาจจะไม่ควรเกิน 2 ชั่วโมงครับ
หืม การกำหนดเวลาก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่อาจจะยากกว่าคือการทำให้ลูกยอมรับกฎพวกนี้ โดยเฉพาะถ้าเขาเห็นพ่อแม่ก็ยังแบบว่า กดมือถืออยู่เลย
นั่นแหละครับ เชื่อมโยงกับประเด็นถัดไปพอดีเลยก็คือพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย ลดการใช้ของเราให้ลูกเห็น ทำให้ดูเป็นเรื่องปกติว่ามีเวลาที่เราจะไม่จับมือถือกันนะ อาจจะสร้างโซนปลอดเทคโนโลยีในบ้าน หรือกำหนดเวลาครอบครัวที่ทุกคนวางอุปกรณ์จริง ๆ จังๆ แล้วหันมาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่จำกัดเวลานะครับ แต่ต้องใส่ใจกับเนื้อหาที่ลูกดูหรือเล่นด้วย คือต้องช่วยกันคัดกรอง เลือกแอป เกมส์ หรือสื่อที่มีคุณภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้ไม่ใช่แค่ให้ดูอะไรไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ลองใช้เทคโนโลยีไปพร้อมๆ กับลูกเลย อันนี้จะดีมาก จะได้รู้ว่าเขาเจออะไร สนใจอะไรบ้าง
อ๋อ หมายความว่าไม่ใช่แค่ห้ามห้ามห้ามอย่างเดียว แต่ต้องส่งเสริมกิจกรรมอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือการสร้างสมดุลให้ชีวิตเขา ต้องหากิจกรรมนอกจอที่มันหลากหลายให้เขาได้ลองทำได้ค้นพบตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อนจริง ๆ กีฬา ดนตรี ศิลปะอะไรก็ได้ครับ เพื่อให้เขาได้พัฒนาทักษะด้านอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กัน และอีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ คือการสอนทักษะพลเมืองดิจิทัล Digital Citizenship คือต้องสอนให้เขารู้จักเรื่องความปลอดภัยออนไลน์ มารยาทในการสื่อสาร คิดวิเคราะห์ข้อมูลเป็น ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่เห็น และที่สำคัญคือรู้วิธีรับมือถ้าเจอปัญหา อย่างเช่นการกลั่นแกล้งทางออนไลน์หรือไซเบอร์บูลลี่ครับ
ฟังดูมีหลายเรื่องที่พ่อแม่ต้องใส่ใจมากๆเลยนะคะ ทั้งตั้งกฎเองเป็นตัวอย่าง เลือกเนื้อหา หากิจกรรมอื่นเสริม แล้วยังต้องสอนทักษะดิจิทัลอีก
ครับผม แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะอยู่ที่ข้อสุดท้ายนะครับ คือการสื่อสารที่เปิดอก คือการสร้างบรรยากาศที่ไว้วางใจ ให้ลูกรู้สึกปลอดภัยพอที่จะกล้าเล่าประสบการณ์ออนไลน์ให้เราฟัง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย การถามไถ่ด้วยความเข้าใจ ด้วยความใส่ใจจริง ๆ ไม่ใช่การจับผิด อันนี้จะช่วยได้มากเลยครับ ในมิติของการศึกษาก็เหมือนกันนะครับ เราส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อหาข้อมูล เพื่อเรียนรู้ เพื่อสร้างสรรค์ได้เต็มที่ แต่ต้องย้ำเสมอว่ามันเป็นเพียงเครื่องมือชิ้นหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมดของการเรียนรู้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้ห้ามลูกใช้มีด แต่เราสอนวิธีใช้ให้ปลอดภัย ให้ถูกกับงานอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ เหมือนเราสอนลูกข้ามถนนนั่นแหละ เราไม่ห้ามเขาข้ามนะครับ แต่เราสอนให้ดูซ้ายดูขวา จูงมือไปด้วยในช่วงแรก แล้วพอเขาพร้อม เราก็ค่อยๆ ปล่อย มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับเรื่องนี้ ต้องปรับตามบริบทของแต่ละครอบครัวไป เน้นความรักความเข้าใจ และการเรียนรู้ไปด้วยกันกับลูกนี่แหละครับสำคัญที่สุด หัวใจคือการสร้างสมดุล และการสอนให้เขารู้เท่าทันเทคโนโลยี ไม่ใช่ตกเป็นทาสมันครับ
ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ มีไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราคุยกัน ลองตั้งโจทย์ให้ตัวเองกับครอบครัวดูไหมคะว่า ถ้าเราลองมีวันปลอดเทคโนโลยี สักวันหนึ่งเต็มๆในสัปดาห์ แล้วลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำร่วมกันจริง ๆ จังๆดู เราจะรู้สึกยังไงหรืออาจจะค้นพบอะไรใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ในครอบครัวบ้าง บางทีผลลัพธ์อาจจะน่าประหลาดใจกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ